แล้วจะไหวเหรอ Ender Dragon มันโหดนะแล้วจะยิงทันเหรออ้อมมันฮิวได้นะ
ของเขามันเป็นระเบิด ที เอ็น ที เลยนะ ดูดิ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมโอ้หมดหมดหมดหลอดโอ้โห
ปิ้ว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 
โอ้โห
ไม่ตายก็คางเหลืองอย่างนั้นเนี่ย สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ฟักไข่มังกรธาตุดินน้ำลมไฟกับชุดเกราะมังกรกันนะคะ โอเค ถ้าอย่างนี้เราเข้าไปฟักไข่มังกรใหม่ๆกันเลยจ้า เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว mod ไข่มังกรอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นไข่มังกรอีกแบบนึงนะคะ
เนี่ยเหรอเจ้าตัวเหลืองเนี่ยเหรอมังกรสีเหลือง
ไม่ใช่นะมันแมวป่า
อะจี
ไม่ใช่แล้วน้องเป็นเพื่อนกับมังกรต่างหากแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม craft ของกันดีกว่าเนาะถ้าเราต้องการจะ craft ชุดเกราะมังกรนะคะเราจะต้องมีหัวใจมังกรกันนะคะซึ่งหัวใจมังกรเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหลายๆธาตุนะคะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟหรือว่าธาตุ epic นะคะซึ่งเราเนี่ยจะต้องฆ่ามังกรเท่านั้นนะคะถึงจะมีหัวใจของมังกรเนี่ยมา craft ของได้นะคะก็จะ craft ได้ทั้งอาวุธแล้วก็ชุดเกราะเลยเนาะอันแรกค่ะก็จะเป็นชุดเกราะมังกรไฟนะคะก็จะใช้หัวใจของมังกรไฟมา craft นะคะแล้วก็ดาบของมังกรไฟค่ะอันนี้ก็จะเป็นหัวใจมังกร epic นะคะซึ่งเราเนี่ยก็จะมา craft เป็นชุดเกราะแบบนี้นะคะก็จะออกโทนสีม่วงบานเย็นแบบนี้เนาะ
อันนี้สวย
ส่วนดาบนะคะก็ใช้หัวใจมังกรกับ stick craft เหมือนกันค่ะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นหัวใจมังกรธาตุน้ำแข็งนะคะซึ่งก็จะ craft เป็นชุดเกราะได้เหมือนกันเลยเนาะก็จะเป็นชุดเกราะมังกรน้ำแข็งนะคะแล้วก็จะมีดาบของมังกรน้ำแข็งด้วยค่ะแต่อันนี้ damage ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นน้ำแข็งมันน่าจะเปราะบางอยู่เนาะแต่ว่ามัน enchant ให้เสร็จแล้วนะแต่ว่าต้องใส่ชุดเกราะกันก่อนนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นมังกรธาตุน้ำนะคะซึ่งมังกรธาตุน้ำเนี่ยก็ใช้หัวใจของมังกรน้ำเนี่ยมา craft เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะคะออกโทนสีแบบน้ำเงินนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีดาบของมังกรน้ำด้วยค่ะก็จะมี damage อยู่บวกเจ็ด attack เนาะแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นมังกรดินนะคะซึ่งมังกรดินหรือว่ามังกร earth เนี่ยก็จะใช้หัวใจของมังกรเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็จะมา craft เป็นชุดเกราะสีเขียวแบบนี้เนาะพร้อมกับดาบของมังกรดินด้วยค่ะซึ่งอันนี้ damage ก็จะแรงขึ้นหน่อยนะคะดาบนี่ก็จะประมาณบวกแปด attack เนาะ
ชุดเกราะอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวทำจากหัวใจเลยเหรอเนี่ย
ทำจากหัวใจมังกรเลยนะ
ว้าสยอง
มันถึงจะมี buff ให้เราเสร็จเลยไงเดี๋ยวเรามาลองใส่ชุดเกราะกันเลยดีกว่าเนาะ ชุดเกราะอันแรกค่ะก็จะเป็นชุดเกราะของมังกรไฟนะคะ พอเราใส่ชุดเกราะเต็มชุดเนี่ย แล้วมันก็จะมี buff ออกมาให้เรานะคะ อย่างอันนี้มันก็จะเป็น buff กันไฟให้เราด้วยเนาะ ส่วนดาบเนี่ยมันก็จะ enchant มาให้เสร็จเลยนะคะ ถ้าเราใส่ชุดเกราะแล้วเนาะ แล้วมันก็จะมี buff speed กับ slow falling นะคะ แล้วก็สามารถลอยได้ค่ะ
โอ้ยอย่างเท่เลยสุดยอดลอยได้ด้วยยาฮ
ดูหมวกของมันดิ
ู
เป็นหัวมังกรเลยนะเวลาเราใส่อะ
บินตุ๊บปองตุ๊บปองเลยนี่นี่อ้อมนี่มาทางนี้มาทางนี้พี่เข็มมีไอเดียอะไรดีๆล่ะ
เอ้ย skin ชุดเกราะมันสวยดีนะ
ตามมาเลยยาฮู เราจะกระโดดข้ามหน้าผากันเย้
แต่มันไม่ค่อย speed เลยอ่ะ มันช้า
มัน slow life เหลือเกินโอ้ยเกือบเรื่องเกือบเรื่อง
แต่ว่ามันลอยได้ไง เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปมั่งรอด้วย เราจะไปทางนู้นกันดีกว่า
มาดิมาได้เปล่ามาได้เปล่า
ต้องไปฟักไข่มังกรกันก่อนนะ ซึ่งไข่มังกรเนี่ยในหมู่บ้านนะคะ ชาวบ้านขายไข่มังกรเนี่ยนะ แต่ว่าเราต้องเอาพวกเงินนะคะ พวก emerald เนี่ยไปซื้อเนาะ อันแรกค่ะที่เราหยิบไข่มาเนี่ยก็คือเป็นไข่มังกรไฟนะคะ เราสามารถฟักมันได้ค่ะ แล้วก็คลิกขวาวางที่พื้นเลยเนาะ แล้วก็คลิกขวาที่ไข่อีกทีนะคะ เจ้าไข่เนี่ยมันก็จะเริ่มแตกแล้วก็ฟักตัวออกมาเนาะแบบนี้นะคะดุกดิกดุกดิกแล้ว
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิกันว่ามาแล้วว้าว
ออกมาเป็น baby dragon ไฟนะคะ
อุ้ยอย่างสวยเลยน่ารักจัง
ตัวก็จะสีดำเป็นสีไฟแบบนี้แหละ แล้วถ้าให้น้องกินเนื้อของ Endermite นะคะ น้องก็จะโตเร็วแบบนี้เลยค่ะ
สุดยอดตัวเบลอเลยอ่ะโตไวทันใช้
ใช่ ตัวไวทันใช้เลยนะ ทันพ่นไฟเลย <laughs> ซึ่งน้องเนี่ยเราสามารถขึ้นขี่ได้ค่ะ ก็จะต้องใส่อานกับชุดเกราะให้น้องก็ได้เนาะแต่ดูหน้าตาน้องก่อนนี่ใส่เกราะแล้ว
เท่ขึ้นจมเลยดูสิ
<laughs> น้องยิงไฟได้นะ
ตรงกลางหน้าอกกลางที่หัวมีเพชรด้วยล่ะ
อ๋อ มันเป็น skin ของชุดเกราะ แล้วก็นี่เลย เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ไฟให้กับน้องได้ค่ะ
โอ้โหฟุ้งฟริ้งเลย
พอใส่ไปเนี่ย รอบๆตัวน้องเวลาบินนะคะ เวลาเราพาน้องบินเนี่ย น้องก็จะมีเอฟเฟกต์แบบออร่าไฟนะคะ ท่วมตัวเลยเนาะ แบบนี้นะ เดี๋ยวจะลองขี่ดูเนาะ นี่ไงพี่เคนเห็นเปล่ามันมีออร่าไฟออกด้วยอ่ะ
โอ้ว้าวกระพือปีกแล้วไปด้วยด
ถ้าเราคลิกซ้ายนะ
ิ
จะเป็นการยิงไฟออกมาค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอบินก่อน
เสียดายขี่ได้คนเดียวอ่ะ
<laughs> เอ้ยมันต้องขี่ได้คนเดียวดิ
อยากซ้อมไปด้วยนี่นา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เคนขี่มั่ง
ไปด้วยไปด้วยโอ้โห
ไม่มันไงล่ะพ่นไฟได้
โอ้โหดูดิพื้นเป็นรูเลยอ่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นลูกไฟระเบิดนะคะ เป็นลูกไฟระเบิดสีแดงๆเนาะ
นี่เลยอาราเบเจอร์ไปเดี๋ยวลองดูดิ
นี่ ลองยิงวัวกระทิงดิ โอ้โห damage รุนแรงเหมือนกับ ที เอ็น ที นะเนี่ย
อืมดูดิพื้นกระจายเลยไม่เหลือเลยอ่ะ
มันพังพื้นด้วยแหละ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ย ต้องไปลองสู้กับ Ender Dragon ดูดีกว่าเนาะ
อย่างนี้ห้ามยิงใกล้บ้านตัวเองนะ <laughs> เนี่ยโจรไปถ้ายิงใกล้บ้านตัวเองนี่บ้านบึ้มเลยนะ
จิ้ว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 ตีลูกระเบิดไฟเอาไปกินเอาไปกิน
โอ้โหไม่เหลือเลย
รัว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 
เรียบ โจรกระเด็นเลยอะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยถ้าเราไปสู้ในโลกมังกร Ender Dragon ร้องไห้อีกหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองดูนะ เดี๋ยวตอนท้ายๆที่เราฟักไข่มังกรเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาเจ้ามังกรของเราเนี่ยไปฟักที่โลกของมังกรแล้วก็ไปสู้กับ Ender Dragon กันเลยเนาะ
ไหนลองดูสิยาฮูขี่แล้ว
นี่เราดูลูกไฟนะ
เฮ้
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่า ปูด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 ปู
เดี๋ยวเขาจะตายก่อน
ดโอ้ย ยังมันเลยอ่ะ
อย่าเล็งว่าที่เขานะ
ยิงเป็นลูกไฟเลยดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
โอ้ยังเท่
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
อ้าวเสียดายผมไม่ตาย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน มันยิง player ด้วยกันก็ได้นะเนี่ย แล้วนี้ก็จะเป็นดาบของมังกรไฟนะคะ มันก็จะบวก สิบเอ็ด attack เนาะ ซึ่งดาบของพวกมังกรนะคะ มันก็จะ enchant ให้เสร็จเลยนะคะ
โจรไปเยอะโจรไปเยอะ
เนี่ยโอ้เหมาะกับการสู้รบมากเลยเนี่ย
ฟันยังโหดดูสิติดไฟด้วยนะ
เฮ้ยแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดเกราะ epic ค่ะ ก็จะเป็นมังกร epic เนาะ โอเค ก็จะออกโทนสีม่วงแบบนี้นี่แหละ แล้วก็ดาบของมันก็จะบวก สิบสอง attack damage นะคะ ก็ enchant มาให้เสร็จเหมือนกันแหละ นี่แต่ว่าถ้าเราใส่ชุดเกราะของมันแล้วเนี่ย มันก็จะมี buff ฟันแรงนะคะ ตีแรงเนาะ แบบนี้นะคะ
โอ้พี่เคนชอบสีนี้ดูสิอุ้ยอย่างสวยชมพูชมพู
แต่ว่าก็จะบินได้แล้วก็ลอยได้แล้วก็มี slow falling หมดทุกอันเลยนะ
สีแสบตามากเลยนะ
นี่เรามาลองฟักไข่มังกรกันต่อดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นไข่มังกร epic นะคะ โอเคนะ ลองวางดูนะเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวดูดิดูดิแล้ว
วิเกิดแล้ว เป็นตัวสีม่วงเหรอ
อุ้ยน่ารักจุงดูฟันดิโอ้โหฟันน่ากลัว
<laughs>
<laughs> เขี้ยวเรียงกันเป็นแผงเลยนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวให้น้องกินเนื้อก่อน อ๋อ น้องโตทันใช้แล้ว
อุ้ยอ้าวมันมีหัวใจขึ้นด้วยดูสิ
ถ้าเราแบบว่าให้น้องกินเนื้อทั้งสองตัวนะคะ น้องก็จะรักกันแล้วก็ออกลูกนะ เดี๋ยวลองดูดิ
อุ้ยออกมาเป็นสีอะไรนะ
เดี๋ยวลองให้มันกินด้วยกันดิ เอ้ยพี่เคนมันรักกันแต่มันไม่ออกลูก
อาจีอ้าวรักกันข้ามสายพันธุ์ไม่ได้หรอต้องสายพันธุ์เดียวกันมั้งเนี่ย
ข้ามสายพันธุ์ไม่ได้ มันต้องสายพันธุ์เดียวกัน เดี๋ยวเราจะลองฟักที่เป็นมังกรสายพันธุ์ธาตุเดียวกันดูเนาะ แล้วลองให้มันมารักกันดีกว่านะ อันนี้ไม่ออกชัวร์ๆนั่นแหละดูดิ รักกันแต่ไม่ออกลูกนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองอีกธาตุนึงดิ ก็จะเป็นธาตุ epic เหมือนกันนะคะ นี่ฟักออกมาแล้ว แล้วก็จะให้เนื้อน้องกินนะคะ แล้วก็ให้น้องโตเต็มวัยก่อนเนาะ
อุ้ยรักกันแล้วรักกันแล้ว
แล้วก็ให้น้องกินเนื้อด้วยกันทั้งสองตัวเลยค่ะ
นั่นไง ออกมาแล้วอ้อมดูไข่ด
อ๋อ นี่ไง
ิ
อันนี้ก็จะเป็นการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์มังกรหลายๆตัวนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้หัวใจมังกรมา craft ของได้เนาะ
ก็ได้สายพันธุ์เดิมมาเนาะ
เนี่ยถ้าเราฆ่าน้องนะคะ เราก็จะได้หัวใจมังกรมาค่ะ
ว้าฟักสดๆเลยเนี่ย
ก็สะสมมา craft ของได้ค่ะ มา craft เป็นพวกชุดเกราะหรือว่า craft เป็นอาวุธก็ได้เนาะ
น่ากลัวอีสยอง
เราต้องขยายพันธุ์แบบนี้นี่แหละ โอเคเราลองใส่หางให้น้องดิ โอ้เป็นเอฟเฟกต์เฮ้ยเอฟเฟกต์สีม่วงๆโอ้ฟรุ้งฟริ้งไหนลองดิ นี่ใส่ชุดเกราะเดี๋ยวละกัน เออชุดเกราะยังเท่เลยดูดิ โอเค เดี๋ยวเราลองขี่น้องเนาะ
เอฟเฟกต์เหมือนแฮกเกอร์เลยว่าไหม
เอ้ยนี่แหละ มันเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเอฟเฟกต์เวทมนต์แฟนตาซีอะไรประมาณเนี้ย
เหมือนดู The Matrix อยู่เลยอ่ะ
ถ้ามังกรมันก็ต้องเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้นี่แหละ จะได้ออกแนวแฟนตาซีไงเอ้ยน่ารักปะล่ะ
เอาแล้วนะยิงกันนะจ้าฮู
ยิงเลยยิงเลย
นี่นะ
โอ้โห
นี่แน่โอ้แรงจุ้ง
โอ้ย เป็นลูกไฟสีม่วงใช่ปะเออเดี๋ยวเขายิงเองเดี๋ยวเขายิงเองแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยังมัน
มันก็จะเป็นลูกไฟสีม่วงนะคะเดี๋ยวลองให้น้องยิงดิ นี่น้องก็กดคลิกซ้ายนะคะ
นี่เลยเอาหมูไป
ลองกดคลิกซ้ายนี่รัวๆปิ้ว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 
โอ้ โหเกือบโดนพี่เคนเนี่ย
นี่ออกมาเป็นลูกไฟสีม่วงเห็นเปล่า
เฉียดไปนิดเดียว
เออสีนี้ก็สวยดีนะ แล้วก็ยิงแรงเหมือนเดิมเลยเนาะ
ดูดิพื้นเพินไม่เหลือเลยอ่ะ
<laughs> แต่ต้องยิงให้โดนก็ท่าทางจะดีกว่านะ
อันนี้ก็โหดเกิน
โอเค แต่ว่าน้องไม่ช่วยสู้นะ ต้องบังคับให้น้องยิงอย่างเดียวเลยเนาะ โอเคค่ะ มาถึงตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมังกรน้ำแข็งค่ะ ก็จะเป็นชุดเกราะโทนสีฟ้าเย็นๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มีดาบให้ด้วยนะ เนี่ยเป็นดาบมังกรน้ำแข็งนะคะ Attack เนี่ยก็สิบ Attack Damage เนาะ ก็แบบว่าแรงน้อยกว่าเมื่อกี้นิดนึง
อ้าว หนาวอ่ะนี่มันชุดเกราะน้ำแข็งนี่นะ
นี่มี buff เป็นโล่ป้องกันด้วยนะ ดูดีโอ้โห นึกว่ามันจะเปราะบางนะเนี่ย
ใส่นี่นานๆไข้ขึ้นแน่เลยนะ
<laughs> ฟักไข่มังกรน้ำแข็งกันดีกว่าเนาะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกออกมาแล้วมาแล้ว
โอ้ว้าวมาแล้ว
เอ้ยอยากให้น้องโตไวๆนี่ให้อาหารเสริมไปแล้วก็ใส่อานให้น้องนะโอ้เป็นสีนี้ก็สวยเนี่ย
ว้านี่มังกรน้ำแข็งแล้วเนี่ย
ยิงออกมาต้องเป็นลูกไฟสีฟ้าแน่ๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องลองต้องลองหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเขาใส่อานแป๊บหนึ่งโอเคพี่เคมาลองขี่ดูดิ
ไหนดูดียาฮูเอานะยิงกันนะ
ยิงเลยยิงเลย
ยิงอ้อมได้เปล่าโอ้โอ้อุ้ยอ้าวสีบักเฉย
อ้าวสีมันบั๊ก
<laughs> ยิงเป็นสี่เหลี่ยมเฉยเลยอะ
ลูกไฟมันบั๊ก
ทำไมกันล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ยิงออกมาทำ damage ได้เหมือนกันนั่นแหละลองยิงดูนะปิ้ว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 
โอ้โห
โอ้ยก็ได้เรื่องเหมือนกัน
ยิงด้วยพลังบัก
เสียดายไม่ใช่ลูกไฟสีฟ้า
โอ้ยแต่ถ้าโดนตรงๆเนี่ยตายเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
อ้าวก็มันเป็นระเบิดแต่มันต้องแบบตายอยู่แล้วอ่ะ
กระจายเลย
ดูเลือดมังกรเขาดิสามชั้นเลยนะโอ้โหสุดยอดเฮ้ยมันถึกดีมังกรเขาอ่ะยิงแรงด้วยนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาตัวไหนไปสู้กับ Ender Dragon ดีนะต่อไปนะคะก็จะเป็นมังกรน้ำค่ะชุดเกราะของเขาเนี่ยก็จะแบบว่าน่าจะแบบดำน้ำได้เนาะแล้วก็ดาบของเขานะคะสิบสาม attack damage เลยเนาะ
โอ้ว้าวดูสิใส่แล้วมีพลังหายใจใต้น้ำได้ด้วยล่ะ
ใช่หายใจใต้น้ำได้อย่างไม่จำกัดเลยนะ
สุดยอด
นี่เดี๋ยวเขาจะลองดำน้ำให้ดูนะเหมาะสำหรับสู้ใต้น้ำนะดูดิ
โอ้อันนี้ work อันนี้ work ใช้ได้จริงด้วย
หายใจใต้น้ำได้สบายๆเลยอ่ะดูดิ <laughs> อย่างเท่อ่ะดูดิ
อย่างนี้ถึงไหนถึงกันเลย
เอ้ยอย่างนี้ไม่กลัว <laughs> ไปสู้กับเจ้าพวกใต้น้ำไม่สบายบื้อโอเคเดี๋ยวเราไปดูมังกรมันดีกว่าเนาะมังกรธาตุน้ำนะคะอันนี้เราต้องฟักไข่กันก่อนเนาะ
ก็ต้องเป็นมังกรน้ำมาดิ
ใช่แล้วเป็นมังกรน้ำแต่ว่าไม่ได้อยู่ในน้ำนะ <laughs> แค่ยิงลูกไฟแบบสีออกสีน้ำเงินฟ้าๆให้เราได้อะ
แล้วน้องจะหายใจออกไหมเนี่ย
เอ้ยต้องอยู่บนบกได้แค่มันเป็นธาตุน้ำเฉยๆอุ้ยสีฟ้าอ่อน
ว้าสีสวย
<laughs> น่ารักดีนะเนี่ยใส่ชุดเกราะให้น้องดีเป้า
เฮ้ยอย่างนี้ดีแล้วอย่างนี้สวย
อย่างนี้ก็สวยใช่ไหมโอ้เลือดแบบว่าเลือดจะพอกันปะสามชั้นเหมือนกันปะ
มาเดี๋ยวลองดูดียิงเป็นพ่นน้ำหรือเปล่านะ
เฮ้ยไม่ได้พ่นน้ำหรอกเป็นลูกไฟนี่
โอ้นึกว่าไว้เล่นมาสงกรานต์ซะหน่อย
ใส่เอฟเฟกต์ออร่าสีฟ้าให้หน่อย
ไหนลองดูสิจ้าฮู้นี่เนี่ยจู้
นี่ อ๋อนี่ไง
จู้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 
เป็นลูกไฟสีฟ้า
โอ้โหปากกระเด็นเลยโอ้โหเนื้อกระเด็นไปนี่เลย กระเด็นคาตาเลยอะ
มันก็ยิงลงน้ำได้เหมือนกันเนาะ
สุดยอด
มันก็ทำ damage ได้เหมือนกันนั่นแหละ โอเค ตัวนี้แหละเจ๋งเป้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเขาลองยิงบ้างดิเฮ้ย สวย เอฟเฟกต์สีน้ำมันก็สวยเนี่ย ดูดิ
เอา Evoker ไปเยอะๆเลย
เฮ้ย Evoker โอ้ไม่ทันร่ายเวทอ่ะ
อุ้ยชูแขนใหญ่แล้ว อือหือไม่ทันไรเวกโอ้โหกระเด็นเลยทีเดียว
มันร่ายเวทแล้วอะแต่ว่ามันยังไม่ออกมาไง
หลับสบายแล้วน่าสงสารจังเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะ เจอมังกรน้ำของเขาไปอ่ะ อึ้งเลยปะล่ะ
ไม่เหลือเลยดูดิ
โอเค เดี๋ยวให้น้องพักก่อนเนาะ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นมังกรดินค่ะ หรือว่ามังกร earth นะคะ เจ้าตัวเนี้ยคือแบบดาบของมันนะคะ ก็จะบวก สิบสี่ attack damage เลยเนาะ ก็จะ enchant มาให้เสร็จนะคะ ก็จะมีโล่ป้องกันนะคะ นี่แล้วก็มีตีแรงฟันแรงด้วยเนาะ
ว้าตัวนี้สวยยังกับชุดเกราะเอเมอรัลแน่
เฮ้ย ดูดิ สีเขียวแบบเหมือน emerald จริงๆเลยเนาะ
เขียวเขียว
แต่มันคือมังกรดินนะ ลองฟักไข่ของมังกรดินกันดูนะคะ นี่น้องเกิดแล้ว สีเขียวอือเลย เดี๋ยวต้องทำให้น้องโตก่อนนะมามามัมซะโอ้มัมใหญ่เลย
โอ้โหแป๊บเดียวตัวใหญ่อีกแล้วอ่ะ
ใช่ โตเต็มวัยแล้วแหละน้องโตใช้งานได้แล้ว โอเค ใส่ชุดเกราะดีป้าตัวเนี้ย
เอาเอาสีเหลือง
โอเค เดี๋ยวใส่อันกันเนาะ แล้วก็ใส่ชุดเกราะทองก็แล้วกันนะ นี
ว้าวนี่ไงเขียวเหลืองอย่างสวย
่จะได้ตัดกับสีเขียวไง นี่ใส่เอฟเฟกต์ฟรุ้งฟริ้งสีเขียวให้ด้วย
เห็นแล้วอยากกินมะม่วงเลย
<laughs>
<laughs> นี่แน่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
เอามาเป็นลูกไฟสีเขียวเนาะ
เอาอย่าโดนยิงว่าวนี่เลยโอ้โห
โอ้ยไปไกลมาก
นี่นอกโลกไปเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงอัดพื้น ยิงบนอากาศก่อน
โอ้มันมันโอ้ยสาแก่ใจจุงเบย
โอ้ดิ ยิงได้รัวๆไม่จำกัดลูกกระสุนเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่จำกัดลูกไฟเลยอ่ะไหนเขาลองดูดิพี่เกมใส่แม่มดก็ได้นะ
แม่มดเหรอมามามา
อืมเอาเป็นแม่มดก็ได้
จัดไปเนี่ยแม่มดมากองเลย
โอ้โห มาแล้ว
แล้วจะยิงตายไหมเนี่ยมันกินยาได้นะแม่มดอ่ะ
โอ้ย สบายมากขอบอก <laughs> ไม่ทันได้กินยาหรอก ตายก่อน
โอ้โหกระจายโอ้แม่มดบินเลยอ่ะ
บินเลยเห็นว่าลอยเลย
แล้วแล้ววันนี้เราก็เห็นแม่มดบินได้
ไม่ได้บินอย่างนั้น เขาเรียกว่าหน้าทิ่ม <laughs> โอเค
กระจายกลุ่น
เราทั้งหมดก็ครบห้าธาตุแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปสู้กับ Ender Dragon กันดีเปล่า เราจะเลือกตัวไหนไปกันดีนะ
แล้วจะไหวเหรอ Ender Dragon มันโหดนะมังกรของเราตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
คือมังกรเรามันตัวใหญ่มันลงไม่ได้ ลง stronghold ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปฟักไข่ที่นู่น
อาจี โอ้ไม่
เอาไข่มังกรไปฟักที่นู่น โอเค เดี๋ยวเราก็จะบินไปเลยแล้วกันเนาะ มันมีแบบ ability ให้อยู่แล้วล่ะ
ว้าสบายจุง <laughs> ไม่เคยสบายขนาดนี้มาก่อนเลย
โอเคเอาเป็นเจ้าไข่มังกรดินก็แล้วกันเนาะ โอ้โห ออกมาแล้ว เอาล่ะ กินเนื้อซะ พร้อมสู้ยัง มาเลย <laughs> นี่ใส่ชุดก่อนเดี๋ยวละกัน เราจะไม่ทำลายที่ฮิวเลือดของมังกรนะคะ เราจะลองสู้แบบดวลๆแบบนี้เลยนะคะ
แล้วจะยิงทันเหรออ้าวมันฮิวได้นะ
เออ ลองดูก่อนของเขามันเป็นระเบิด ที เอ็น ที เลยนะ ดูดิ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโอ้หมดหมดหมดหลอดโอ้โห
ปิ้ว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 
ตายแล้ว
มังกรยังไม่ทันได้ฮิวเลือดแต่ตายแล้วจะตายแล้ว
น่าสงสารน่ะ
เกือบตายแล้วแหละ
โอ้โห
ไม่ตายก็คางเหลืองอย่างเงี้ยตายแล้ว
กระจายเลย
<laughs> ไม่ต้องฮิวเลือดเลย ไม่ทันได้ฮิวเลือดเลยดูดิ
นั่นมันเลือดหรือน้ำหกนะ
Enderman ก็ไม่รอดเนี่ยดูดิ <laughs> อ๋อแต่ว่าพื้นพังหมดเลยนะ
รับสบายเลย สงสาร Ender Dragon เลยดิ
เขาบอกว่าถ้ามาฟักไข่ที่นี่ได้สบายมากเลยนะ ถ้าซื้อไข่มาจากพ่อค้าแล้วมาฟักที่เนี่ยเนาะ ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็รีวิว mod ฟักไข่มังกรไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบมังกรน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย